แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวเศร้า ไร้ปาฏิหาริย์พ่อบ้านหายเข้าป่าเป็นศพถูกยิงกลางดอยค่ะ หลังออกจากบ้านมาหาของป่าหายไป 3 วัน ออกตามหาพบว่าเป็นศพถูกปืนลูกซองยิงกระสุนเต็มหน้าอก นอนตายในดอย คาดว่าถูกพรานที่มาหาของป่าด้วยกันเข้าใจผิดคิดว่าเป็นสัตว์จึงถูกยิงค่ะ ตามที่นายเอกชัยใจมั่นอายุ 37 ปี ชาวบ้านผาขาวหมู่ที่ 5 ตำบลดอนมูล อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ หายในป่าหลังสำนักสงฆ์ถ้ำผาเสือโชติธรรม ตั้งแต่บ่ายวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมา โดยวันที่ 18 มกราคมค่ะ ผู้นำหมู่บ้านและญาติได้ออกติดตาม พบรถจักรยานยนต์สีน้ำเงินดำของนายเอกชัย จอดอยู่ในป่าห้วยตอดู และพบร่องรอยการดื่มนม การตัดต้นไม้มาปูนอน และก้นบุหรี่ที่สูบหมดแล้ว แต่ไม่พบตัวค่ะ ต่อมาเช้าวันที่ 19 มกราคม ทางอำเภอสูงเม่นร่วมกับนางบรรเลงกึกก้อง ผู้ใหญ่บ้านผ้าขาวหมู่ที่ 5 ได้ร่วมกับอส.ฝ่ายปกครองตำบลดอนมูล ตำบลบ้านเหล่า และตำบลหัวฝาย อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ ชาวบ้านกลุ่มจักรยานยนต์วิบาก และพรานป่ากว่า 50 คน วางแผนการติดตามค้นหาทั้งทางบกและทางน้ำ โดยลงเรือที่อ่างแม่มานและชุดจักรยานยนต์เอนดูโร และชาวบ้านจึงขึ้นมาทางป่าหลังอ่างแม่มาน เพื่อเข้าไปหาจุดที่พบรถจักรยานยนต์ เพื่อหาดูอย่างละเอียดอีกครั้ง โดยได้นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีปัดเป่าตามความเชื่อค่ะ จนกระทั่งเวลา 11:30 น.วันเดียวกัน ได้รับแจ้งพบศพนายเอกชัยแล้วค่ะ ซึ่งห่างจากจุดจอดรถประมาณ 100 เมตร ในสภาพนอนหงาย สวมกางเกงยีนสีน้ำเงิน สวมเสื้อลายทหารทับเสื้อยืดสีเขียว นอนเสียชีวิตอยู่ในป่า รอยเลือดออกที่ปากและจมูก จึงประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สูงเม่น แพทย์เวรโรงพยาบาลสูงเม่น เจ้าหน้าที่กู้ภัยสูงเม่น แพทย์เวรชันสูตรอย่างละเอียดพบว่ามีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนลูกซอง รอยกระสุนเต็มตัว จึงประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดแพร่เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณจุดที่เสียชีวิตเป็นช่วงระหว่างเขามาบรรจบกัน เป็นห้วย เบื้องต้นคาดว่านายเอกชัยจะถูกยิงจากพรานป่าที่เข้ามาหาของป่าเช่นกัน ที่อยู่จุดที่สูงกว่าของเขาอีกลูกที่ติดกัน ซึ่งอาจจะคิดว่าเห็นเป็นสัตว์ป่าจึงยิงออกไป เมื่อพบว่าเป็นคนจึงหลบหนีไป เบื้องต้นทางพิสูจน์หลักฐานได้ตรวจที่เกิดเหตุและหาตัวมือปืนที่ยิงนายเอกชัยมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ ส่วนทางด้านนายสมเกียรติเชื้อเชิญ อายุ 65 ปี ทีมเอนดูโรป่าพึ่ง ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมตามหาคนหายบอกว่า เมื่อวานก็จอดหาจุดที่เจอรถจักรยานยนต์ จอดอยู่ 20 กว่าคนก็หาไม่เจอ วันนี้เมื่อมีพิธีเปิดป่าจึงทำให้หาเจอ ตนเองก็แปลกใจ เมื่อวานทำไมไม่เห็นทั้งที่จอดรถจักรยานยนต์หากันบริเวณนั้น แต่วันนี้กลับมาหาจุดนี้จึงเจอศพ เชื่อว่าเจ้าป่าเจ้าเขาเปิดป่าให้ค่ะ
เนี่ยพ่อเนี่ย นี่ก็น้องน้องรัก
วนแถวนั้นเลยนะ
อยู่หันเลยครับถึงซ้ายถึงขวาเลยห้วยที่ไอ้น้องนี่ตายนี่นะเรารถก็อยู่ก็คือไปป้ารถไงเขาก็แต่งลงรถมันก็ แล้วคนเป็นสาว30ผู้นะมันจีว่าน้อยนะ
บ่เจอเลยนะ
เต็มหมดเจือครับ
เปิดปลาวันนี้ก็เลยปะ
เนี่ยผมถึงว่าตะวะบ่ได้เอาทูบเอาอย่างไปจุดไงเขาบ่ได้เปิดปลา
แต่วันนี้เราทำพิธีกับเจ้า
อ๋อทุก
ครับบ่ฮู้ตั้งเพศตาเพิ่นว่าทำพิธีก็คือโอเคแล้ว
เอาไปที่เลยเจ้า
ผมขึ้นไปพออย่าถึงจำปูแล้วนะอย่าถึงน้ำปูแล้วนะเขาเอิ้นมาวอไปเนี่ย วอไปว่าเออโอเคเจอแล้วกับปะเต้าดีใจจนเปิดปลานี่ครับเปิดปลาดีจะปลาซบนี่นะ
อืม
เปิดตรงนี้ครับขอเจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าแม่ยอนี้เจ้าตีเจ้าฐานเจ้าปลาเจ้าปูเนี่ยขอตรงนี้แหละครับแล้วเลยเออวันนี้เลยปะเปิ้น
อ๋อวันวานนี่เขาบ่ได้เปิดป่า
วันว้าบ่ได้เปิดครับบ่ได้ทำพิธีอย่างสักอย่างคือลิงเล็บไง
อืม
รีบ
อืม
ว่าใครปะ
อ๋อวัน
แต่ที่นี่มันเขาเสี่ยงใจแล้วมันคือ3วันนี้วันที่4มันก็
เจ้าแล้วตอนตีว่าจุดตีไปหาเขาก็ไปหาจุดที่เขา
หาแล้วครับหาแล้ว แวดไปไก่โอ้ยเบื่อไก่สักหน่อยมาสัก10 กว่าเมตรเนี่ยที่ว่าไก่ซบนั่นนะแต่เขาไม่เจอ
มาเจอแต่เขาเปิดรับพบเจอเลย
ครับผมครับผม
มากันหลายหน่วยหลายฝ่ายนะครับช่วยกันขนาดนักเลยเนี่ย ตอนนี้ศพมาแล้วครับ
วันหน้าก็773วันนี้ก็73